และนี่คือรายชื่อคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปนี้ มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลย Let's go อือมาดูกันนะครับว่าจะเป็นใครมาดูกันนะครับว่าจะเป็นใคร ใคร ใคร และเป็น และเป็น นี่เลยนะครับผม โอ้โห คนนี้นะครับเป็นคนได้ไปนะครับ เอ่อ Y R U R U อะไรสักอย่างนะครับ ก็ อ่ะ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไป Let's go แล้วเจอกันใหม่ครับ